10 Station ขอแนะนำ 3 ช่องเพลงคุณภาพ ช่อง MNS
กำลังชม MNS Channel สถานีเพลงเพื่อการดาวน์โหลด 24 ชั่วโมง
1 ช่องเพลงไทยสากลยอดนิยมรวบรวมผลงานเพลงจากค่าย GMM Grammy RS Promotion และค่ายเพลงอื่นๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มนักฟังเพลง ที่ชื่นชอบทั้งการฟังเพลง การชมมิวสิกวิดีโอ และการดาวน์โหลด โดยนำเสนอทั้งเนื้อหาสาระในแวดวงการเพลงไทยสากล และอัปเดตเรื่องราวแฟชั่น สุขภาพ และเทคโนโลยีที่วัยรุ่นชื่นชอบ กับรายการต่างๆ มากมายทาง MNS 1
ที่ MNS Channel สถานีเพลงเพื่อการดาวน์โหลด 24 ชั่วโมง
ช่อง MNS 2 ช่องเพลงไทยลูกทุ่งยอดนิยม รวบรวมผลงานเพลงจากค่ายแกรมมี่โกลด์ อาร์สยาม และอีกหลายค่ายเพลงจากทั่วประเทศ
ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอน ก็ดอกนีออนบานค่ำไม่ใช่ที่ชาร์จแบต ให้ใครแวะมาเติมใจฟรีๆไม่ใช่ที่ชาร์จแบต เหนื่อยจึง
ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ
ขอบคุณเธอที่ให้ใจ
เพื่อเอาใจแฟนเพลงชาวไทย หัวใจลูกทุ่ง กับการอัปเดตเพลงใหม่และเพลงฮิต ให้แฟนๆลูกทุ่งได้ติดตามไปพร้อมกับการดาวน์โหลด
ลูกทุ่งดาวน์โหลดยอดฮิตทุกสัปดาห์ Top Download Chart อันดับที่ 10 ชื่อเพลง
เพลงก็เขียนเด็ด แต่มีอีกวันที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอ้ายศิลปินเอิ้นขวัญวรัญญา
เป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู
รหัสดาวน์โหลด 89
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย
วันวาน ช่องเพลงยอดนิยมในอดีต ช่องที่รวบรวมผลงานเพลงที่ได้รับความนิยมในอดีต จากค่ายเพลงดังต่างๆ มากมาย หลากหลายแนวทั้งเพลงรัก เพลงร็อก สตริง อินดี้ และลูกทุ่ง วันวานช่องเพลงที่ทำให้คุณระลึกถึงความทรงจำในอดีตของคุณ และเตรียมพบกับช่องคาราโอเกะ channel ช่องเพลงที่เอาใจผู้ที่ชื่นชอบในการร้องเพลง ให้คุณสนุกสนานกับการร้องเพลงจากมิวสิกวิดีโอคาราโอเกะมากมาย เร็วๆนี้